สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ เรามาต่อซีรีส์จีนที่น่าสนใจกันค่ะสำหรับช่วงนี้มีซีรีส์จีนหลายๆเรื่องเลยนะคะ ที่ on air มาให้พวกเราเลือกชมกันนะคะ มาถึงเรื่องนี้กันบ้างค่ะ ten years นะคะ เรื่องนี้นะคะ แพลตฟอร์มเจ้าภาพก็คือ iQIYI แล้วก็มีซับไทยตัวโตให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ดารานักแสดงนำก็คือคุณจางเหยาแล้วก็คุณจางหย่าฉินค่ะ ก็แซ่จางทั้งคู่ทั้งพระเอกกับนางเอกเลยนะคะ ซึ่งสำหรับคู่นี้เขาเคยพบกันมาแล้วในจีน costume โบราณเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ก็หลายปีผ่านมาแล้วนะคะ ส่วนสำหรับเรื่อง ten years เนี่ยเป็นแนวโรแมนติกค่ะ เป็นละครจีนแนวปัจจุบันนะคะ โรแมนติกแล้วก็ชีวิตมีปมนะคะ สำหรับเรื่องก่อนหน้านี้ที่หวานแนะนำไปนะคะ Confess Your Love นั้นเป็นละครแบบรักโรแมนติกสนุกสนานเฮฮาแบบที่ไม่ค่อยมีปมนะคะ ส่วนมาที่ทางด้านของไอชีอีกันบ้างมีปมละค่ะเรื่องนี้นะคะ เพราะว่านักแสดงนี้ถือว่าก็เป็นนักแสดงที่ฝีมือดีมากๆ โดยเฉพาะคุณจางหย่าฉินของพวกเรานะคะ ส่วนจางเหยานั้นก็เป็นนักแสดงชายที่มีดวงตาที่ดูแล้วเศร้าๆนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ความยาวกำลังพอดิบพอดีค่ะ ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ ก็นี่แหละจะ on air ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ ก็วันเดียวกับ Confess Your Love เลยนะคะสำหรับเรื่อง ten years ค่ะสำหรับเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะ ชื่อว่า Running Towards the Sun ค่ะ ก็โดยคุณเตียนชูกวงกวงนะคะ ก็เป็นเหมือนกับนามแฝงของเขานะคะ เตียนชูกวงกวงเป็นผู้แต่งเรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยนะคะ คุณกาล่าจางหรือว่าคุณจางเหยานั่นเองค่ะ แล้วก็รับบทนะคะตัวละครที่เป็นก็คือคุณหลินอี้เซิงนั่นเองนะคะ ส่วนนางเอกนะคะ คุณจางหย่าฉิน รับบทเป็นหวังหรันค่ะ ส่วนพระรองหล่อมากนะคะ เพื่อนๆก็คือคุณหวนลี่รับบทเป็นหลี่เจ๋อข่ายนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด นั้นเริ่มไปแล้วนะคะ เพื่อนๆมีใครได้ดูแล้วบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องนี้ ten years ที่ iQIYI นะคะ ซีรีส์ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน แล้วก็รู้สึกว่าจะ on air นะคะ วันพุธเนาะหรือยังไงเอ่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เพื่อนๆที่ข้อมูลแน่นกว่าหวานก็มาแชร์หวานได้นะคะ พอดีช่วงนี้หวานก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องที่จำกัดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่ต่างประเทศเขาไม่ได้เปิดเน็ตให้แบบว่าไปไหนแล้วจะมีอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะ ต้องต้องอยู่ในลักษณะที่อยู่ในในการพักผ่อนได้เข้าโรงแรมมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีอินเทอร์เน็ตใช้อย่างแรงๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะพูดถึงเนื้อเรื่องปัจจุบันค่ะ อิงจากเนื้อเรื่องปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงการที่บัณฑิตวิทยาลัยหลายๆคนเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหานะคะ ในช่วงที่ทั้งเรียนแล้วก็ในเรื่องก็จะมีช่วงของการเป็น เป็นเยาวชนของพระเอกนางเอกที่จะต้องผจญกับสภาพความเป็นจริงทางด้านสังคมแล้วก็การที่จบการศึกษาแล้วเข้าทำงานนะคะสำหรับนะคะการจัดประเภททีวีซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นธีมของละครในแนวที่แบบว่าเป็นความเจ็บปวดการฝ่าฟันอุปสรรคนะคะของเยาวชนนั่นแหละค่ะเยาวชนในระดับที่จบปริญญาโทแล้วนะคะพื้นฐานของทีมเรื่องนี้ก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความรักของพระเอกนางเอกไปด้วยนะคะก็เน้นความโรแมนติกแต่ว่าเส้นทางของทั้งคู่มันไม่ใช่ง่ายๆค่ะเรื่องนี้เป็นแนวแบบเมโลดราม่านะคะก็คือเหมือนกับว่ามีปมมาทั้งเรื่องเศร้าๆสลับกับดีๆแล้วก็เศร้าๆมาทั้งเรื่องแล้วก็จบดี happy มากอันนี้เรียกว่าเมโลดราม่านะคะรูปแบบของความเจ็บปวดในวัยเยาว์นะคะเป็นวิธีการที่นวนิยายโรแมนติกเนี่ยใช้ได้ดีในอดีตคนชอบอ่านกันแบบนี้นะคะในบรรดาละครทีวีแนววัยรุ่นที่ประเทศจีนนั้นถือได้ว่าหาดูได้ยากเพราะว่าไม่ค่อยมีคนนำนวนิยายแนวโรแมนติกที่เป็นเมโลดราม่าในเรื่องราวของเยาวชนแบบนี้มาสร้างเป็นละครทีวีมากนักนะคะเพราะเพราะว่าคนดูนั้นคนดูมักจะชอบดูละครแบบไอดอลแล้วก็ไม่ค่อยมองหาเรื่องการล่วงละเมิดมากเท่าไหร่อันนี้เป็นเป็นในเรื่องของความนิยมในประเทศจีนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะคนนอกประเทศจีนแล้วก็ในประเทศจีนเองก็มักจะชอบในแนวที่เป็นหวานๆแนวความสุขอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะแต่ในทางตรงกันข้ามเรื่องนี้จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งผู้ที่อ่านนวนิยายมาแล้วก็มักจะเต็มใจที่จะมาดูเรื่องนี้กันเพราะว่าในนวนิยายเป็นเรื่องราวของความความลึกซึ้งของการดำเนินชีวิตแล้วก็ความเจ็บปวดของวัยเยาว์ที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วตัวละครจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะเรียกได้ว่ามันเป็นความขมขื่นที่เกิดขึ้นมาในในชีวิตของตัวเองในตอนที่เป็นเยาวชนอยู่อะค่ะเพื่อนๆแล้วก็การเล่าเรื่องของเรื่องนี้นะคะก็จะดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆตั้งแต่แบบว่าเล่าจากตอนที่เป็นเยาวชนไปจนกระทั่งแบบเป็นผู้อาวุโสเลยนะคะเพราะว่าเป็นการนึกถึงความเจ็บปวดในช่วงที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่สามารถจะถ่ายทอดแล้วก็เล่าออกมาได้มันก็จะต้องเป็นเรื่องราวที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วคนที่มีประสบการณ์มาแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าอยู่ในวัยกลางคนแล้วก็เป็นผู้ที่ ใช้คำเรียกว่าผู้อาวุโสอะไรแบบนี้ค่ะก็ถ้าคุณนะคะต้องการที่จะได้เห็นความเจ็บปวดนะคะในช่วงที่เป็น เยาวชนนะคะผ่านจากตัวละครตัวเนี้ยเราจะเห็นได้ว่ามันยากแค่ไหนนะสำหรับคนหนุ่มสาวแล้วก็เยาวชนในในเรื่องเนี้ยที่จะฝ่าฟันความยากลำบากไปได้นะคะโดยเฉพาะความฝันแล้วก็ความจริงที่เผชิญอยู่เนี่ยเราจะสู้อย่างไรให้ความฝันนั้นมันเป็นจริงนะคะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในชีวิตจริงค่ะดังนั้นเรื่องนี้ก็จะเน้นไปที่ในเรื่องราวของการต่อต้านในอาชีพการงานของเด็กๆนะคะที่มีความรู้สึกว่าพอโตขึ้นฉันอยากจะทำงานอันเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วหลังจากจบการศึกษาต้องไปทำงานที่ตัวเองนั้นมีความต่อต้านไม่อยากทำอยู่ก็คือมีความรักในอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ว่าอาชีพจริงๆที่ตัวเองทำนั้นมันเป็นแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความเจ็บปวดอีกประเภทหนึ่งที่ ที่มีแนวโน้มนะคะที่จะกลายเป็นเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างดีนั่นเองเพราะว่ามันเป็นการสะท้อนชีวิตนะคะที่มันเป็นความจริงในสังคมนี้เองล่ะค่ะแล้วยิ่งได้ละดารานักแสดงที่มีฝีมือนะคะสำหรับคุณสองจางเนี่ยก็คือทั้ง จางเย่าแล้วก็จางหย่าชินนะคะเรื่องนี้ถือได้ว่าน่าดูมากๆเลยค่ะเรามาดูเนื้อหาจากพล็อตเรื่องของเรื่องนี้บ้างนะคะ ten years เนี่ยก็คือมันจะมีการพูดนะคะเล่าย้อนไปตั้งแต่ตอนที่พวกเขานั้นยังเป็นเด็กนักเรียนมัธยมอยู่นะคะแล้วก็จุดอะไรบ้างนะคะที่เป็นจุดเจ็บปวดในชีวิตของพวกเขาซึ่งปกติแล้วมันก็ใกล้เคียงกับชีวิตจริงนะคะเป็นธรรมชาติของมนุษย์โดยทั่วไปซึ่งจะมีทั้งให้เราเห็นในรูปแบบของความเจ็บปวดเพียงผิวเผินนะคะผ่านตัวละครบางตัวที่ไม่ค่อยสำคัญแล้วก็ การความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งนะคะอันนี้ผ่านตัวละครตัวเอกที่เป็นพระเอกนางเอกของเรื่องนี้แหละค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องราวของการแสดงออกของความขัดแย้งที่มีความหยาบคายนะคะในรูปแบบของครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ที่ แบบเวลาเขาทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะคะรวมทั้งอันนี้ก็แง่หนึ่งในเรื่องของความหยาบคายก็ยังมีอีกแง่หนึ่งในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจนะคะซึ่งมีความสมจริงมากๆเลยนะคะพระเอกของพวกเรานั้นนะคะเริ่มต้นจากการเป็นเด็กที่ยากจนมากๆค่ะและต้องดิ้นรนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆก็ตามในชีวิตเขาไม่มีเรื่องไหนที่ได้มาง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการได้ไปเรียนเรื่องงานเรื่องความรักค่ะซึ่งสำหรับพระเอกนั้นถือได้ว่าต่อสู้สุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งก็ต้องมีกำลังใจก็ต้องมีความกล้าก็ต้องมีนะคะนี้ในซีรีส์นี้นะคะก็จะทำให้เราเห็นถึงตัวแทนของวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะที่แบบสู้จริงๆกับชีวิตของเขาจนประสบความสำเร็จค่ะถ้าดูจากนะคะพล็อตเรื่องที่หวานได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้แล้วนะคะมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกับละครไอดอลทั่วๆไปที่พระเอกจะต้องเป็น ซี อี โอ ใช่ไหมคะแล้วก็มีความเป็นอยู่เลิศหรูแล้วก็มีความมั่นใจสุดๆอะไรแบบนี้นะคะแต่เรื่องนี้มันจะพลิกผันไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะก็คือพระเอกนางเอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอได้แบบได้รู้จักกันในชั้นเรียนนะคะก็ได้รับมอบหมายงานชั่วคราวแบบว่าให้เข้าร่วมการโต้วาทีอะไรแบบนี้นะคะแล้วว่าหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์มาเรื่อยๆนะคะซึ่งทำให้ทั้งคู่นี้ก็ต้องเจอกันบ่อยๆแล้วก็ได้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะเรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องของบังเอิญแล้วก็มีทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาในครอบครัวของของเอ่อทั้งสองคนด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเจอกันแบบแบบไม่ค่อยประทับใจก่อนแล้วจากนั้นก็ค่อยๆนะคะเรียนรู้ซึ่งกันไปค่ะซึ่งมันก็จะมีความสมจริงของ บทละครที่จะอ่อนลงเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคนเราปกติแล้วจะเริ่มต้นด้วยการไม่ชอบพอกันหรือเปล่าคะการที่แบบว่าได้รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กก็ไม่น่าที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นไปได้หมดนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็อิงตามนิยายต้นฉบับไปก่อนละกันเพราะว่าละครมันเพิ่ง on air นะคะสำหรับนะคะคุณจางเหยานั้นเป็นนักแสดงหนุ่มที่มีข้อดีอยู่นะคะก็คือเขานั้นดวงตาหวานแล้วก็เศร้าแล้วก็เวลาที่เรามองหน้าเขานั้นนะคะเรารู้สึกแล้วว่าตัวละครที่เขาแสดงมันจะต้องมีความเศร้าหมองแล้วต่อมาชีวิตเขาประสบความสำเร็จกับการเป็นนักวิชาการหนุ่มนะคะคือพระเอกของพวกเราเนี่ยในเรื่องนี้นะคะจะคิดย้อนกลับไปถึงชีวิตของเขาในตอนที่ตั้งแต่เขาเป็นเด็กแล้วก็สู้มาก็ย้อนไปในช่วงแบบหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะก็ถ้าพระเอกเป็นคนที่คิดไม่เป็นนะคะก็คงจะไม่มายืนในจุดที่เป็นนักวิชาการหนุ่มที่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะให้กำลังใจกับคนที่มีเรียกได้ว่าเกิดมาแล้วมีทรัพยากรน้อยละกันนะคะเป็นผู้ที่มีต้นทุนต่ำแต่ก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็ทักษะการแสดงนั้นนะคะก็ ทางด้านของชาวเน็ตจีนยังบอกว่าช่วงเริ่มต้นนั้นนะคะก็มีความแข็งอยู่สำหรับคุณจางเหยานะคะถือได้ว่ามีข้อบกพร่องในเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วย character ของเขานะคะพอเขาเริ่มโตขึ้นมาในเรื่องเนาะพอตัวละครเริ่มพัฒนาขึ้นนะคะตัวละครหลินเนี่ยก็จะแบบมีอารมณ์ของตัวละครเข้ามาเต็มเลยนะคะก็ถือได้ว่ากำลังไปได้สวยเลยทีเดียวถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้ดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ชาวเน็ตจีนนะคะเขาเขียนไว้ว่าก็ยังยังคาดหวังว่าคุณจางเหยานะคะจะมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของตัวละครได้มากขึ้นไปกว่านี้นะคะส่วนคุณจางหย่าฉินนั้นนะคะเท่าที่หวานอ่านดูจนถึงตอนนี้นะคะจากสามเว็บไซต์ใหญ่ๆเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นข้อตำหนิของชาวเน็ตจีนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีเฉพาะในตัวของฝ่ายพระเอกฝ่ายชายเท่านั้นค่ะเอาล่ะค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าท่านใดมีเวลาแล้วก็อยากดูในแนวละครที่เป็นเมโลดราม่าแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ที่แพลตฟอร์ม iQIYI นะคะเรื่อง ten years ค่ะก็สำหรับหวานแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะหวานก็จะตามเก็บเช่นเดียวกันนะคะก็รออีกสักช่วงหนึ่งขอให้กลับถึงบ้านก่อนนะคะเน็ตแรงๆแล้วก็เดี๋ยวจะตามดูทุกเรื่องเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากละครในเรื่องอื่นๆที่ผ่านมานะคะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็เลือกชมนะคะแล้วแต่เลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ละครนะคะ on air มาเยอะมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ